ทำไม SL สำคัญกว่า TP ในการเทรด หนึ่ง ถ้าเลือกได้ทุกคนก็อยากได้กำไร แต่สิ่งที่ผมเรียนรู้ในตลาดกว่า สิบ ปีคือ คนที่รอดไม่ใช่คนที่ TP เก่ง แต่คือคนที่ SL แล้วยังอยู่ สอง ตอนผมยังมือใหม่ ผมวาง TP ไว้ก่อนเสมอ คิดถึงกำไรไว้ก่อน แต่ลืมวาง SL ผลคือ กำไรบางไม้ได้ไม่เท่าไหร่ แต่ขาดทุนทีเดียว พอร์ตสะเทือนทั้งเดือน สาม SL คือเพดานความเสียหาย TP คือความคาดหวัง ลองคิดดูครับ ระหว่างจำกัดความเสียหายกับคาดว่าจะได้เท่านี้ อันไหนเราควบคุมได้จริง สี่ การมี SL ชัด แปลว่าเรายอมรับว่าเราคิดผิดได้ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นเรื่องของสติ เพราะยิ่งรับได้ไว เรายิ่งเสียหายน้อย ห้า ผมวาง SL ทุกไม้ก่อนจะวาง TP ด้วยซ้ำ เพราะผมเชื่อว่าการอยู่รอดสำคัญกว่าการชนะ หก ลองถามตัวเองก่อนเปิดไม้ต่อไป ผมตั้ง SL แล้วหรือยัง ถ้าโดน SL แล้วใจผมยังนิ่งอยู่ไหม หรือผมแค่อยากได้โดยไม่ยอมเสีย เจ็ด TP ทำให้เราฝัน SL ทำให้เราตื่น เทรดเดอร์ที่อยู่ยาวไม่ใช่คนที่ TP ถูกทุกครั้ง แต่คือคนที่ SL แล้วไม่หายไป SL ก่อน TP เทรดแบบมีแผน ใจอยู่ก่อนกำไร ผมจะแบ่งปันความรู้ที่มีให้ทุกคนอยู่รอด เพื่อประหยัดค่าครูในตลาดให้กับเพื่อนๆ แล้วกลับบ้านเกิดไปดูแลพ่อแม่ คนที่เรารักใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สุขสำเร็จ สุขที่สร้างสุข เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ